ค่ะไปที่อาเป็นสีเลยนะคะน้องออน
ค่ะพี่พี่โส
ค่ะ <laughs> กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะคุณลูกทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาส่งเรื่องผลไม้ค่ะ คือ เวลาทุกๆวันน่ะกิเลสมันจะบอกตลอดเลยบอกว่า พรุ่งนี้มีผลไม้อะไรที่จะกินอะไรเงี้ยมีน้อยหรือมีมากถ้ามีน้อยเดี๋ยวมันกินไม่ครบนะ กินได้ วิตามินแร่ธาตุไม่ครบนะ ต้องออกไปซื้อแต่พอเวลาไปซื้อจริงๆมันก็กินเยอะค่ะกิเลสมันบอกว่าเดี๋ยวไม่อิ่ม เพราะว่ากินมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ายังเถียงกับกิเลสบอกว่าถ้ามีน้อยแต่ว่ามันกินแล้วมันไม่กระเพาะข้าวมันก็น่าจะดีนะมันบอกอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้เราต้องกินมื้อเรากินมื้อเดียวเราจะต้องกินแบบว่าให้เยอะไว้ก่อน แล้วพอดีผลไม้เนี่ยค่ะมันจะมีตอนนี้ฤดูกาลก็เป็นผลไม้พวกหวานหวานพอกินเข้าไปแล้วก็เลยบอกมันต่อต่อไปว่า เป็นยังไงล่ะกินแล้วทุกวันเนี้ยกินพวกหวานหวานเยอะทำให้ปวดตามข้อแล้วก็ตัวตึงตลอดแล้วก็เป็นมาหลายวันแล้วค่ะคือก็รู้ว่ามันเป็นฤทธิ์ร้อนเยอะแล้วกินเกินเยอะมาก ก็เลยต่อไปนี้ก็จะสู้กับมันค่ะแต่เริ่มวันนี้แล้วค่ะว่าจะไม่ตามใจมันค่ะคือจะไม่กินหวานค่ะเพราะว่าตัวตึงปวดข้อมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่ะประมาณนี้ค่ะขอคำชี้แนะด้วยค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาเพนสีค่ะ
ค่ะ
โอ้ร้ายกาจจริงๆนะเจ้ากิเลสเนี่ย
ค่ะน้องพร <laughs> อุ้ย ปวดข้อ
แต่ปล่อยให้มันบงการ มันบงการมาตั้งหลายชั่วชาติ หลายชาติหลาย อสงไขยแล้วนะคะค่ะไอตัวกิเลสเนี่ยเนาะมันก็หลอกเราได้นะ
ค่ะ
หลอกเราว่าโอ้โหผลไม้มีน้อยก็ต้องไปซื้อมาหลายๆอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราซื้อมาแล้วก็มากิน
เยอะ
<laughs>
เอ้ย
กินเยอะแล้วใครทุกข์คะ
ตัวเราเองค่ะอ๋อ
แล้วกิเลสมันว่ายังไงล่ะตอนทุกข์เนี่ย
ตอนทุกมันบอกว่ามันจะไม่เอาแล้วเอาแบบแบบมีน้อยก็กินน้อยดีกว่าค่ะมีเยอะกินเยอะแล้วก็ทุกข์ค่ะปวดตึงตัวปวดตามข้อค่ะลงไปเชื่อมันตอนนี้รู้แล้วค่ะ
อาเพนสีก็จำสภาวะตอนนี้แหละค่ะเอาไว้เถียงกับมันตอนข่าวต่อไปนะคะ
ค่ะ
มันจะไม่ <laughs> มันจะมาอีกค่ะ มันจะมาอีกแต่ตอนนี้อาเพนสีจะมีข้อมูลให้มันค่ะ แต่ก่อนอาจจะยังไม่ครอบเอ่อครอบคลุมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อมันมาเราก็ไปตามมันแต่คราวหน้านะคะถ้ามันมาแล้วเราสวนมันก่อน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเมื่อก่อนโอ้ไม่เอากับแกแล้วคราวที่แล้วนี่ไปตามแกแล้วปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย เราก็จะรู้นะคะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละกิเลสเนาะมันอยากได้ดังใจหมายนะคะ
อืมค่ะค่ะ
เราต้องขัดใจของมันกับกับมันบ้างนะคะ
อืม
ตอนแรกนะออนก็จำได้นะตอนที่ออนฝึกใหม่ๆเนี่ยออนก็เป็นนะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องความกลัวตอนที่เราจะเริ่มมาฝึกการกินมื้อเดียวเนี่ยมันจะมีความกลัว ความกลัวนี่แหละเป็นตัวที่ร้ายกาจที่สุด มันกินพลังเราเยอะค่ะ มันก็เลยต้องกินเยอะๆเพราะว่าตัวความกลัวเนี่ยค่ะอาหารที่เรากินเข้าไปนะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าความกลัวมันไปเกร็งแข็งค้างเหมือนที่อาจารย์พูดนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ไอ้ของดีก็เข้าไม่ได้ของเสียก็ออกไม่ได้มันถึงได้เกิดพิษตกค้างไงคะ มันถึงได้ปวดได้ตึงไปทั่วทุกสารพางร่างกายอันนี้แหละ
เออค่ะ
ค่ะมันก็คือโทษภัยจากความกลัวกังวลหวั่นไหวของเรานั่นแหละแล้วก็เอามาเกิน
อ่า
เอามาเกินโลกก็ขาดแคลนนะมันก็เป็นวิบากร้ายอะค่ะมันก็จะเกี่ยวพันกันไปเรื่อยอะค่ะอ่าเป็นสีถ้าเราไม่ทันมัน
เออ
มันก็จะพาเราทำชั่วไปเรื่อยอ่อนจำได้ว่าตอนนั้นน่ะนะอ่อนก็กลัวกินเยอะกินเยอะแล้วมาโอ้โหทรมานตัวเองอยู่ตั้งนานนะ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะไอ้ที่เรากินเข้าไปเยอะๆน่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราไปทำร้ายร่างกายเราอีกเนี่ยเบียดเบียนตัวเอง <laughs> นะ เนี่ยแหละมันเบียดเบียนตัวเองนะคะมันจะเห็นชัดเจนพอเราชัดเจนนะคะอ่าเราก็มานั่งพิจารณาไปซ้ำๆนะคะเราก็ทบทวนนะคะตอนนี้เนี่ยเราเห็นละเห็นเขียนเขียนทบทวนหรือพูดทบทวนมันไปบ่อยๆแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่มีมีภาษานั้นนะคะเราทบทวนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ โอ้โหทบทวนว่าโอ้แกนะก็อยากให้ฉันกินพอฉันไปกินตามแกแล้วฉันก็ทรมานอย่างเงี้ยอันเนี้ยแหละเราจะเป็นตัวที่คอยเตือนเราอะค่ะ
อืม
แม้ว่ามันไม่ไม่ไม่มีสภาวะนั้นเกิดขึ้นเราก็ได้เตือนตัวเองไงคะมันเหมือนกับการทบทวนนะคะมัน ทางธรรมเขาจะเรียกว่าเตวิโชหรืออะไรนะไอ อ่า บุพเพ นิวาสานุสติถายานหรือคือคือคิดทบทวนไปนะคะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำไมถึงให้เราเป็นแบบนี้นะคะเราทบทวนไปเราก็จะเห็นว่าโอ้เพราะเราทำตามใจอยากนั่นเองเราอยากได้สุขสมใจอยาก อยากได้สุขชั่วคราว มันก็ชั่วคราวจริงๆนะเพราะว่ามันมันน้อยมากนะคะเราถึงกินเยอะ
ค่ะ
เออนั่นแหละแล้วเราก็มาได้รับความทุกข์ทรมานเพราะเราเอามาเกินเอามาเกินก็เป็นวิบากร้ายใช่ไหมคะร่างกายเราก็ทรมานก่อนเลยแล้วแรกเบียดเบียนตัวเองก่อนเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็เบียดเบียนโลกด้วย เพราะว่าเราเอามาโลกก็ขาดแคลนเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ไม่ดีอีก
อืม อ๋อค่ะ
โอ้มีคนก็อยากจะอยากแบบเรานี่แหละอยากได้สุขสมใจอยากเนี้ยเราก็ไปเติมพลังความอยากให้กับคนอื่นอีก ก็เป็นเรื่องเลวร้ายตามมาไม่รู้จบรู้สิ้นนะคะ
อืม
เราก็ตัดวงจรตรงนี้พอเราเห็นตรงนี้ชัดเจนนะคะคราวหน้านะมันก็จะค่อยๆละหน่ายจางคลายไปตอนหลังนะพอออนเริ่มกินข้าวพอเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะเริ่มมีสภาวะที่ว่ามันไม่ดูด คือถ้าเรากินข้าวถ้าร่างกายเราต้องการมันจะมีภาวะดูดนะ มันมีภาวะดูดก็คือมันมี เอ่อร่างกายเขาต้องการมัน มันจะเหมือนกับว่ามันเข้าได้ก็แล้วพอเรา พอร่างกายเขาหยุดแล้วนะคะมันจะมีภาวะหนึ่งก็คือมันจะฝืดฝืดแล้วคือ อ่าอัสสาทะหรือว่ามันไม่ใช่อัสสาทะมันแต่มันจะเป็นตัวที่มันจะปิดกั้นความอยากกินของเราลงไปนะคะแต่อันนี้คือร่างกายเขาจะบอกแต่ใจเนี่ยมันจะมีตัวใจตัวหนึ่งมันจะยังอยากอยู่นะมันคนละส่วนกันเลยนะคะเราจะเห็นตรงนี้ชัดเจนเลยไอ้ตัวกิเลสถ้ามันมีอยู่มันก็ยังอยากอยู่แต่เราจะหยุดมันได้ เพราะเราเห็นโทษภัยที่ชัดเจนนะคะ เนี่ยแหละตอนตอนนี้อาเพนสีก็มีมาตาลีมาเตือนใช่ไหมอามาตาลีก็จะบอกว่าฉันปวดเมื่อยตึงใช่ไหมนี่คืออันนี้คือสิ่งที่มันส่งสัญญาณเราก็จะจำสภาวะนี้เอาไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินเกินแล้วตรงนี้มันทรมานไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมันจะจะเข็ดหลาบนะคะ ค่ะ
อืม
พี่โสอยากจะเพิ่มตรงนี้ไหมคะ
ค่ะแบบ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราติดเยอะๆอ่ะมันโอ้โหมัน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 ยากมากเลยพี่น่ะเรื่องกาแฟค่ะแบบยากกว่าเนื้อสัตว์อีกค่ะ ตอนนี้ก็ยังเผลอไม่ได้อยู่ยังยังมันยังนอนเนื่องอยู่นะคะเรื่องกาแฟเนี่ย แต่ที่จำเป็นต้องตัดเป็นตัดตายกับเขาก็คือพอช่วงหลังอะค่ะมันจะมีความรู้สึกว่ามันเจ็บหน้าอกพอเรากินกาแฟแล้วเจ็บหน้าอกคลื่นไส้ปวดหัวนอนไม่หลับ แล้วเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้ากินกาแฟแล้วเราจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยก็เลย พิจารณาในโทษ ก็เลิกมาได้ตามลำดับแต่ว่ากาแฟนี้กว่าจะเลิกมาได้ถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นสิบยี่สิบครั้งได้ที่ที่พยายามแล้วล้มพยายามแล้วล้มล้มอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อยู่ครั้งหนึ่งที่แบบคือมีความรู้สึกว่าเออเลิกได้นานแล้วนะหลายปีแล้วนะเป็นช่วงเวลาสามสี่ปีแล้วนะคือทุกคนก็รู้ว่าเอ้ยโอเคพี่โสจบแล้วนะกับกาแฟนะเออนู่นนี่นั่น ก็ ไป
<laughs>
ไปไปเที่ยวกันไม่ไม่ไปเที่ยวไปไปทำค่ายไปจัดค่ายกันแล้วก็ เออก็ไปรถคนอื่นเขาก็นั่งนั่งไปเป็นเพื่อนเขาเพื่อนเนี่ย เสร็จแล้วเพื่อนเพื่อนที่ขับเนี่ยคือเขาเขายังไม่เลิกกาแฟ พอไปถึงปั๊มปั๊บเขาก็บอกเขาก็เดี๋ยวเขาไปซื้อกาแฟหน่อยเขาก็หันมาถามพี่โสเอาไหมบอกไม่เอาพี่โสเลิกแล้ว เขาก็บอกว่าไม่ไม่กาแฟของเอ่อของผมน่ะผมไม่ใส่น้ำตาลผมไม่ใส่กาแฟเมตพี่โสกินได้ บอกไม่เอาไม่เป็นไรไม่เอาไม่ต้องเผื่อพี่ไม่เป็นไร ก็เขาก็ลงไปซื้อ เสร็จแล้ว พอขึ้นมาปั๊บเขาก็ส่งมาให้พี่ถือเขาบอกอ้าวพี่ถือให้หน่อยคือเขาจะขับรถอะก็บอกเดี๋ยวพี่ถือให้ผมหน่อยพี่วางให้ผมหน่อยแล้วเขาก็ใส่หลอดดูดมาสองหลอด ไม่เรื่องเลยค่ะพอส่งให้พี่พี่ดูเฉยเลย มันความหอมความอะไรมันยังโอ้
ค่ะ
โหยังติดในในหืมมันยังยังมันยังนอนอยู่อะน้องออนมันยังไม่ไปไหนอะพี่มีความรู้สึกโอ้ยความหอมมันมาแบบ สติสตังหมดมันมันโอ้โหมันมันไปชั่วขณะเลย พี่ดูดเฉยเลยดูดแบบ ดูหน้าตาเฉยเลยแล้วเพื่อนก็หันมาน้องก็ก็หันมาก็บอกเอ้า แล้วไหนว่าพี่ไม่กิน ตายแล้วกินแล้วเหรอเนี่ย
มือไม้อ่อนเลยใช่ไหมคะ
มันมันยาดับเลยน้องออนแบบมันมันมันคิดอะไรไม่ได้แล้วตอนนั้นน่ะมีแต่มีแต่ความคิดว่าอุ้ยมีหลอดสองหลอด <laughs> ดูดตรงนั้นหรอ แล้วเขาก็มาแล้วเขาก็มาเฉลยตอนหลังก็บอกว่าเขาอยากจะดูว่าผีในตัวพี่ยังอยู่ไหมแกของพี่ยังอยู่ไหม
แสดงว่ายังมีเพื่อนสองอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมียังมี
ยังไปด้วย
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้มัน คนอื่นที่เขาเขาเอ่อเขาพูดถึงเรื่องเรื่องขนมหวานเรื่องของหวานเรื่องผลไม้เรื่องเนื้อสัตว์ พี่มีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นปัญหากับพี่เลยของพวกนั้นน่ะแต่พอมาถึงกาแฟนี่โอ้โหมัน <laughs> ปัญญาดับเลยค่ะ
แบบกดข่มเอาไว้อย่างงี้ใช่ไหมคะแบบเรากดข่มใช่ไหมคะพี่โส แบบนี้
มัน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 ต้องทั้งทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งทั้งเอ่อทั้งเอ่อเลิกได้เป็นบางเป็นบางส่วนนะพี่ว่าแล้วก็กดข่มด้วย แล้วก็อีกอย่างคือเราเราต้องมีสติอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเราเราเห็นแล้วเราเหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่า เอ่อกินของหวานและปวดฟันน่ะหวานและปวดฟันเอาไหมกินแล้วปวดฟันเอาไหมเอาไหม ต้องทะเลาะกันนานๆเนี้ย
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้เหมือนกับไม่มีสติเลยแบบพอมาปั๊บจัดการ แสดงว่ามันยังอยู่
อ๋อค่ะมันต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมคะพี่โสเวลาเออผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ เหมือนกันค่ะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยอะไรก็แล้วแต่ที่เราติดมาหลายภพหลายชาตินะ
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้
บางทีเราก็ต้องดูว่าเราติดอะไรในในตรงนั้นเนาะอย่างเช่นอย่างผลไม้เราติด
ความหวานค่ะอ๋อ
ความหวาน อ๋อติดของความหวานใช่ไหมคะ
ความหวานค่ะ
เออนั่นแหละเราก็ แสดงว่าเรา
อืม
ติดของหวานเราก็ต้องลดความหวานนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นหวาน
ค่ะ
เราก็เหมือนกับว่าจะไม่กินขนมหวานหรือเปล่าได้ตั้งไม่กินขนมหวานก็จะมากินผลไม้หวานแทน
ค่ะ ขนมหวาน ขนมหวานนี่คือไม่ชอบเลยแต่มันติดผลไม้หวานค่ะน้องออน
ทุกอย่างก็เขาก็มีประโยชน์เท่าที่เขามีนะคะคือหมายถึงว่าถ้าเรากินปรับสมดุลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องดู
ค่ะได้ อืม
นี่แหละเราก็ต้องดูการปรับสมดุลเหมือนอาจารย์บอกนะเราก็ต้องมีการปรับสมดุลร้อนเย็นใช่ไหมคะเรากินอะไรเราไม่ยึดว่าเราแต่เรา
ค่ะ
คิดว่าเราจะกินเอาประโยชน์อะไรในเวลานั้น แต่ถ้าเรากินเอาแบบชอบเนี่ยมันมีชอบขึ้นมาเนี่ยมันตัวร้ายก็คือตัวชอบเนี่ยแหละ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไว้สู้กับมันใหม่
ค่ะเอ๊ะถ้าเรากินแล้วพิจารณาหน่อยว่าเราชอบอะไรในตรงนี้สมมติว่าเราเห็น ชอบอะไรคะผลไม้ที่ที่อาเพนสีชอบมากๆคือผลไม้อะไรคะ
อ๋อพวกเงาะพวกมังคุดเงี้ยค่ะ
มังคุดที่จริงเขามีฤทธิ์เย็นนะ
พวกเงาะเงี้ย
แต่ถ้ากินมากๆมันก็ตีกลับเป็นร้อนหรือเปล่า <laughs> เย็นตีกลับเป็นร้อนได้เหมือนกันนะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะเดี๋ยวจะสู้กับมันใหม่ค่ะกินแค่พอดีค่ะ
ใช่ค่ะอะไรที่เกินพอดีมันก็นั่นแหละมันก็ไม่ไม่ดีแล้ว <laughs> มันเกินพอดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอาเพนสีที่มาแบ่งปัน
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
มีพี่น้องท่านใดจะส่งการบ้านอีกไหมคะตอนนี้คิวว่างอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าพี่น้อง
ช่อง ช่องช่องคุณนิดหน่อยจะมีอะไรมา มาเสนอไหมคะ <laughs> อ๋อนี่มีมีมี
ยังมีพี่แอลค่ะ
พี่แอลขึ้นมาแล้วค่ะพี่แอล
ฟังค่ะใช่
ยกมือแล้วค่ะมาค่ะ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้ ยกมือแล้วก็ว่างแล้วก็ยกมือเลยนะคะตอนนี้ คิวว่างภารกิจว่างก็ยกมือได้เลยนะคะ ทางช่องสวนเก้ามีใครจะเสนอไหมคะคุณดรดรผุษดีคะ
เชิญ
ช่วงนี้คงไม่มีอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงพักอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตามตามนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะมาเรื่อยๆค่ะ ตาม
ค่ะ
รอบของการบำเพ็ญค่ะ